สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขี่ R15 คันเร่งไฟฟ้าให้รับชมกันนะครับ ซึ่งคันนี้จะเป็นคันเร่งไฟฟ้า 100% เลยนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าไม่มีสายคันเร่งเลยนะครับ จะเป็นสายไฟฟ้าล้วนออกมาจากตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือจะสามารถทำ Quick Shifter Down ได้นะครับ แล้วก็จะสามารถล็อกคันเร่งได้ด้วยนะครับ หรือว่า Cruise Control นั่นเองนะครับ ก็ไปทดลองขับกันเลยครับ มีทั้ง Quick Shifter Up และ Down เลยนะครับคันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ Quick Shifter Up ให้ดูนะครับ ตัวนี้คือ Quick Shifter Up นะครับ ต่อไปก็จะดาวเกียร์ลงโดยที่ไม่ได้บิดคันเร่งเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ และข้อดีอีกอย่างของคันเร่งไฟฟ้าก็คือสามารถล็อกคันเร่งได้นะครับ นี่ครับเปิดสวิตช์ตรงนี้ก็จะล็อกคันเร่งเลยนะครับ สมมติจะถึงทางโค้งทางเลี้ยวแล้วก็สามารถดาวเกียร์ลงได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้คันเร่งเลยนะครับ เดี๋ยวขับให้ชมกันยาวๆครับ เราจะขับใช้งานแบบกำคลัตช์เข้าเกียร์แบบปกติก็ได้นะครับ ก็จะช่วยถนอมชุดเกียร์ได้อีกนะครับ คือว่าถ้าอยากจะขับมันก็ต้องขับแบบนี้แหละครับ การขับก็จะเหมือนรถที่มี Quick Shifter up down มาจากโรงงานเลยนะครับ แต่ความ smooth อาจจะไม่สู้เขานะครับ ตัวนี้เป็น งานแปลงนะครับ ถ้าเราอยากจะล็อกคันเร่งเราก็ กดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะครับมาที่หมายเลข2ครับ ก็จะล็อกคันเร่งประมาณนี้ครับ ถ้าจะปิดก็ กดสวิตช์กลับมาที่หมายเลข1นะครับ ก็จะเป็นโหมดที่ เอาไว้ขับใช้งานปกตินะครับ ที่ใช้นะครับ Quick Shifter down นะครับอันนี้คือไม่ได้บิดคันเร่งเลยนะครับ จะลงถึง ประมาณเกียร์2หรือว่าสุดๆแล้วนะครับไม่ควรลงถึงเกียร์1นะครับ อันนี้ Quick Shifter up ครับ ลองดูครับ นี่ก็เป็นข้อดีของคันเร่งไฟฟ้านะครับก็จะ สามารถทำ Quick Shifter down ได้นะครับ แล้วก็ล็อกคันเร่งได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี Engine Warm Up ด้วยนะครับ ถ้าจะใช้ก็เปิดมาที่โหมด3นะครับ เครื่องก็จะเร่ง เป็นจังหวะ แบบนี้นะครับเป็นการวอร์มเครื่องตอนสตาร์ทครั้งแรกนะครับ ถ้าจะปิดก็กลับมาที่โหมดหนึ่งได้เลยนะครับ ล็อกคันเร่งนี่เราอยากจะล็อกไว้ที่ความเร็วเท่าไหร่ก็ได้นะครับตามที่ รถเราทำได้เลยนะครับ อยากล็อกไปที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็บิดที่ 30 นะครับแล้วก็กดมาที่ หมายเลข 2ตรงนี้นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ จะปิดก็กดมาหมายเลข 1สมมติอยากล็อกที่ 60 ก็ บิดมาที่ 60 นะครับแล้วก็ กดสวิตช์ได้เลยครับ downshift นี่ก็ กดได้เลยนะครับ ขับง่ายครับ ลักษณะการขับก็จะเหมือนซุปเปอร์ไบค์ตัวพันเลยนะครับ ต่างที่ความแรงครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ขับขี่ให้ฟังเสียงท่อกันยาวๆนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็กระพริบแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ